ดอกนี้สวยงามพระราม9 27 โอ้โหแต่ bet ที่ 4.5 เอง
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
안녕하세요 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะ อยู่ฟ้า PJ88 โรมาทูมันนี่100 โอ้ทำไมแสงเข้าแปลกๆวะวันนี้นะ โอ้โห ดูหน้าตาแบบว่าสว่างไปหมดเลยทั้งปากทั้งตาแตกแตก bet ก่อนนะจ๊ะเป็นที่ 1.5 เริ่มกันเลยค่ะ เรียกว่าสูตรรักล่อนะรักล่อล่อท่านผู้ชมที่ 4.5 บาทเริ่มอุ้ยดอกนี้สวยงามพระราม9 27 โอ้โหแต่ bet ที่ 4.5 เอง ไม่เป็นไรค่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะแตกปังปุริเยไปแล้วนะจ๊ะแตกแตกไปเป็นที่ 7.5 บ้างแล้วกันท่านผู้ชมแตกแตกสองรอบนะสำหรับ bet สุดรักล่อนี่นะจ๊ะลองทำดูแตกไปเป็นที่ 10.5 บ้างพี่ว่าไงมาแล้ววายแล้วก็โลดอกนี้สวยๆงามๆรับมา7นะจ๊ะโอ้โหโลยังได้ไปต่อ ดอกนี้ควานจอรอแล้วโอ้โหต้องเข้าแบบว่าสองช่องนะสองสามช่องอ่ะมันถึงแบบว่าแตกแตก bet เป็นที่ 10.5 ของเราโอ้ยสวยงามพระรามเก้าดอกนี้รับมา52ฟันโบนัสไป1ตัว โอเคยังไม่ได้ไหลต่อเลยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านผู้ชมให้อภัยให้อภัย จัดไปสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็แตกดอกใหญ่ๆหลายดอกแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องนะ